สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุกท่านนะครับ วันนี้เชิญท่านฟัง Minervini Wisdom นะฮะ พี่มาร์คบอกว่าที่ผมรวยจากการเทรดในวันนี้ เพราะผมตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า นี่คือสิ่งที่ผมจะไม่มีวันล้มเลิกจนกว่าผมจะทำได้นะฮะ การเทรดคือสิ่งที่ผมจะไม่มีวันล้มเลิกจนกว่าผมจะทำได้นะครับ ได้เดย์นี่ฮะเป็นทวีตแกนะบอกว่าจงตั้งใจทำอย่างจริงจัง เพราะคุณจะไม่มีทางเก่งในเรื่องนี้ หรือเก่งเรื่องใดๆได้เลยถ้าคุณทำมันแบบขอไปที คุณต้องทุ่มเทเวลาให้กับมัน ทุ่มเทอย่างจริงจัง ผมเคยถามตัวเองด้วยคำถามเดียวกันนี้คำตอบก็คือมันไม่มีอะไรเลยนอกจากความหลงไหล ผมบอกคุณได้เลยว่าถ้าผมไม่ทำเงินจากการเทรดเลยสักบาทผมก็ยังคงทำมันต่อไปอยู่ดี ผมก็คงพยายามมา สามสิบแปด ปีแล้ว และมาร์ค มิเนวินีอาจเป็นเทรดเดอร์ที่ยังล้มเหลว และพยายามเป็นเทรดเดอร์ที่ชนะให้ได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะผมตัดสินใจแล้วว่านี่คือสิ่งที่ผมจะไม่มีวันล้มเลิกจนกว่าผมจะทำมันได้ ไอ้ความทุ่มเทเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลย เพราะถ้าคุณไม่มีความมุ่งมั่นจริงๆคุณไม่มีทางถึงจุดที่ยอดเยี่ยมได้เลย เพราะมีสิ่งหนึ่งครับ ที่คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้คือว่าหนึ่งคือคุณต้องเจอจุดที่คนส่วนใหญ่ถอดใจ จุดที่คุณทนไม่ไหวต่อไป และคุณถามเองว่าคุณจะเปลี่ยนกลยุทธ์หรือไม่ คุณจะล้มเลิกหรือไม่ และคุณจะสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองหรือไม่ และนี่แหละคือช่วงเวลาที่ความมุ่งมั่นจะต้องเข้ามา คุณต้องคิดว่าไม่ ฉันจะไม่เลิกเด็ดขาด เพราะการล้มเลิกนั้นไม่ใช่ทางเลือก ผมจะไม่มองแค่ผลลัพธ์ ผมจะโฟกัสที่กระบวนการ ทำตามกระบวนการให้ดีขึ้น แล้วผลลัพธ์จะตามเอง บางคนมองภูเขาแล้วคิดว่า โอ้โห มันสูงเกินไป แล้วก็ไม่กล้าปีนขึ้นไปเลย แต่คนอย่างผมอะมองต่าง ผมมองมาแล้วคิดว่า โอเค ขอให้ฉันขึ้นได้ ห้าร้อย ฟุตก่อน แล้วจากนั้นค่อยคิดต่อว่าจะทำยังไง แล้วผมปีนขึ้นไปต่ออีก สามร้อย ฟุต แล้วผมค่อยๆหั่นภูเขาออกเป็นส่วนๆ แล้วจัดการทีละนิด พอผมทำแบบนี้ไปเรื่อยนะ จู่ๆ ผมก็ไปถึงยอดเขาโดยที่แทบไม่รู้ตัวเลยว่าผมถึงแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมมัวแต่จดจ่ออยู่กับการเดินทางและกระบวนการ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกก็คือ ความตั้งใจและความมุ่งมั่น และอันดับสองคือการโฟกัสกระบวนการ ลืมผลลัพธ์ไปก่อน ลืมเวลาไปก่อน ไม่มีอะไรที่เรียกว่า ฉันจะเลิกถ้าภายในสามปี ฉันยังไม่สำเร็จ อย่าเอาคำนี้มาใช้ ลืมเวลาไปก่อน คุณต้องโฟกัสกระบวนการ คุณต้องทำไปต่อเรื่อยๆครับ จนกว่าคุณจะไปถึงมัน นี่ครับ นี่เป็นผมเอาไปโพสต์ไว้ที่เพจเซียวบุ๊กนะ ให้กำลังใจ เอฟ ซี ทุกคนฮะ ว่าเออ ถ้าคุณยังคงเป็นนักเทรดที่ยังไปไม่ถึงไหนนะ ตั้งเป้าไว้ โอ้ยอยากจะรวย เป็นสิบล้านเป็นร้อยล้าน แต่ตอนเนี้ย พอร์ตไม่โตเลยหรือโตเล็กน้อยจุ๋มจิ๋มเนี่ย อย่าเพิ่งถอดใจนะฮะ อย่าเพิ่งถอดใจ ผมเป็นคนหนึ่งที่ยืนอยู่จุดเดียวคุณครับ และสารภาพนะว่าผมเองก็มีช่วงเวลาที่อยากจะหมดไฟอ่ะ หมดไฟแล้วก็ไม่สน ไม่อยากจะสด ไม่อยากจะเทรดต่อไปละ ก็เคยมีช่วงเวลานั้นนะถอดใจนะ ถอดใจแล้วตั้งถามตัวเองว่า เอ๊ะ เรามาถูกทางหรือเปล่า เรา เราควรจะไปต่อหรือไม่นะ เคยมีช่วงเวลานั้น แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งครับ พอเราถามตัวเองไปเลย เอ๊ะ ถ้าไม่เทรดจะทำอะไรวะ ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีอาชีพที่เราอยากจะทำเลยอะ มันจึงทำให้ผมย้อนกลับมา เออ เทรดต่อไปเถอะ เรามาไกลละ ไกลเกินย้อนกลับละ ที่สำคัญคือพอเราเทรดนานไปเรื่อย มีประสบการณ์มากขึ้นไปเรื่อยเนี่ย เออวะ ผลงานที่ดีเริ่มเข้ามาเว้ย ทำให้มีขวัญกำลังใจมากขึ้น แล้วก็โชคดีที่ผมทำคอนเทนต์ใช่ไหม คอนเทนต์ผมก็ไปจับจิตจับใจนักเทรดหลายคน ไม่ถึงสิบคนหรอก พูดง่ายๆนะ จากการที่เปิดคอร์สแล้วคนมาเรียนก็นิดเดียว แสดงว่าเออคนที่สนใจยังมีไม่มากหรอก โชคดีครับที่เจอท่านหนึ่งนะ เป็น เอฟ ซี ที่ผมชอบเรียกว่าซุปตานะ เออ เรามาเจอกันแล้วผมได้ขวัญกำลังใจมากขึ้นว่ะ เออว่ะ เขาเนี่ยเป็นเหมือนกับแบตเตอรี่นะ จุดประจุให้ผมนั้นกลับมาสู้ใหม่รอบหนึ่ง มีขวัญกำลังใจอยากสู้ใหม่รอบหนึ่ง แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นการเติมเต็มให้กันและกันนะ มันทำให้ผมเริ่มกลับมามีไฟอีกรอบหนึ่ง ขยันทำงานมากขึ้น ขยันคัดหุ้นผู้ชนะมากขึ้น ทำงานบ้านมากขึ้น เออ ผลงานดีขึ้นชัดเจนเลยเว้ย เออ นี่แหละ นี่เป็นสิ่งที่ผมเจอแล้วผมอยากจะส่งต่อให้ท่านต่อไปว่า เมื่อถึงเมื่อคุณถึงจุดจุดหนึ่งนะ ที่คุณไม่เห็นพัฒนาการนะ มันจะมีภาพนี้ที่ผม คิดว่าน่าจะหลายคนน่าจะเคยเจอนะ คือเนี่ย แพลนคนละมันง่ายครับนะขับจักรยานไปเรื่อยถึงเส้นชัยนะ ชิวๆ แต่ความจริงไม่ใช่ครับโอ้ ขึ้นเขาขึ้นเนิน ลงเหวขึ้นเนินไต่บันไดไต่บันไดลวด ขึ้นเรือข้ามฟาก ปีนบันไดขึ้นกว่าจะถึงเส้นชัยเจอเวลายากลำบาก อยู่หลายครั้งเจอช่วงเวลาที่ อยากจะท้อ ท้อแหละเออท้อและอยากถอดใจ หลายครั้งแต่ จำคำของพี่มาไว้ครับว่า ถ้าคุณเลือกแล้วคุณต้อง ตัดสินใจแล้วว่าเออเนี่ย ฉัน จะยังไงก็ตามนะฉันจะต้องประสบ ความสำเร็จให้ได้ ยังไงซะฉันจะต้องทำเงินจากการเทรดได้ทำไงก็ได้ฉันต้องเป็นนักเทรดที่ชนะให้ได้ ขีดเส้นใต้ ตัดสินใจ ที่จะตัดสินใจว่า ฉันจะต้องทำให้ได้ สามปีไม่สำเร็จไม่เป็นไร เลื่อนเป็นห้า ห้าปีไม่ไม่สำเร็จไม่เป็นไรเลื่อนเป็นเจ็ด เจ็ดปี ไม่สำเร็จเป็นสิบปี สิบปีไม่สำเร็จไม่เป็นไรสิบสอง สิบสองสิบสามสิบห้าสิบแปด ช่างแม่งสามสิบเอา กูจะเอาให้ได้ นี่เป็นสิ่งที่ พี่มาร์คพยายามจะบอกเรานะ โอเคล่ะคุณอาจจะมองว่าเอ้ยพี่มาร์คเขาใช้เวลาแค่หกปีเองเขาสำเร็จ พี่มาร์คก็เป็นพี่มาร์คไง ผมเป็นคนหนึ่งที่ติดตาม ชอบนะชอบชอบที่จะ ไปฟังคลิปให้สัมภาษณ์นักเทรดที่เขาปั้นพอร์ตโตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น Market Wizard นะ หลายคนฮะบางคนแล้วกันไม่ใช่หลายคนบางคนเนี่ยสิบปีครับ สิบปียังเพิ่งตั้งไข่นะ บางคนสิบห้าปีฮะ เพิ่งลงตัว หกเจ็ด ปีไม่ธรรมดาครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงกลับมาดูตัวเองโอ้เราเองเขาเพิ่งสิบปีเองเว้ย ละบางคนสิบห้าปียังเพิ่งตั้งไข่เราเองเนี่ยเพิ่งสิบปีเองทำไมเราต้องไปท้อด้วยวะ ไปต่อสิไปต่อ ไม่ชนะไม่เลิก มันต้องมีสักอย่างแหละที่เรายัง ไม่มีความรู้ที่มากพอเรายังดีไม่พอครับ ผมชอบเปรียบเทียบผมไปอ่านอ่านอ่านคำพูดของอ่าหนังสือของ อ่าคุณลุง Brian Tracy บอกว่านะความสำเร็จนั้นอ่ะ มันมีมาตรฐานของมัน ถ้าคุณทำ ในสิ่งเดียวอะที่ คนสำเร็จเขาทำได้ คุณคิดได้แบบเดียวกับเขา คุณทำแบบเดียวเขาเลยทุกเรื่องทุกราวแบบเดียวกันเขา ความสำเร็จนั้นมันไม่ได้ กลั่นแกล้งใครหรอก ถ้าคุณทำได้เทียบเท่า ถ้าคุณมีมาตรฐานเท่าคุณได้รับผลตอบแทนเดียวกันเลย คุณจะประสบความสำเร็จเหมือนกันเลย ตรงนี้ที่เป็น คำพูดที่เตือนใจผมว่าเออเนี่ย ถ้าเรายังไม่สำเร็จนะแสดงว่าเรามีอะไรหลายอย่าง ที่ยังไม่ถึงมาตรฐาน หน้าที่เราไม่ใช่ท้อแท้ใจ หน้าที่เรา ก็คือ หา ว่าอะไรที่เรายังขาดอยู่ แล้วมาเติมมาเต็มมาเติมให้มันเต็มสิ โฟกัสกระบวนการ อย่างพี่มาว่าเนี่ยมองภูเขาโอ้โหเอเวอเรสต์สูงใหญ่มากสูงมากเลย ฉันปีนไม่ได้หรอกแต่ นั่นเป็นมุมมองของคนที่หาข้ออ้างที่ยอมแพ้ แต่คนอยากชนะอย่างพี่มาร์คบอกไม่ใช่อืม ฉันไม่สนใจว่าสูงแค่ไหนแต่ฉันจะตั้งเป้าว่าเนี่ย อันดับแรกนะฉันขอปีนได้สักห้าร้อยเมตรก่อน แล้วค่อยว่ากัน ตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อนทำให้ได้ จากนั้น พอได้ห้าร้อยเมตรปั๊บคิดต่อ อีกสักสามร้อยแล้วกัน ทำไปเรื่อยครับ ก้าวทีนิดทีนิดทีนิดไปเรื่อยโฟกัสกระบวนการในสุดครับ คุณก็จะไปถึงจุดหมายคุณต้องการโดยที่คุณไม่รู้ตัว นี่คือ การสะกดจิตตัวเอง การตั้งเป้าหมายตัวเอง การวางแผนตัวเอง ไม่มีใครหรอกครับ ทำให้คุณรวยได้นอกจากตัวคุณเองดังนั้นเนี่ย จงวางแผนเพื่อตัวเอง จงเป็น best friend ของตัวเองครับจงเป็นเพื่อนดีของตัวเอง จง support ตัวเอง จงเดิมพันข้างตัวเอง ถ้าคุณไม่ล้มเลิก ถ้าคุณ ไม่สูญเสียความเชื่อมั่นตัวเองนะ คุณไปถึงจุดหมายแน่นอนครับ break down เป้าหมายลงมาให้สั้นๆให้เป็นขั้นๆให้คุณทำได้และโฟกัสกระบวนการทำตามนั้นให้ได้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย เดี๋ยววันหนึ่ง คุณถึงแน่นอนฮะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ อยู่เส้นทางเดียวกับคุณ และผมจะไม่ถอดใจ ผมจะนำทางคุณไปผมจะทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook Twitter ตอนนี้ผมมี Trading View ด้วย ทำไปเลยครับทำไปเรื่อยกระตุ้นให้ตัวเองนั้นมี มีจิตใจที่ ขยันทำการบ้านจิตใจที่ค้นคว้าหาความรู้จิตใจที่ พัฒนาการตัวเองจิตใจที่ค้นหาทรัพย์ เรียกว่าขุมทรัพย์ ที่ซ่อนอยู่ในกราฟออกมาแชร์ให้คนได้รับฟังรับชมกัน ผมมั่นใจว่า ผมไปถึงแน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่าถึงเมื่อไหร่แต่ผมถึงแน่ ให้คุณคิดแบบผม แล้วเราเจอกันในเส้นชัยครับ ถ้าผมถึงผมจะไม่กักเลย บอกคุณหมดฮะ บอกคุณแน่นอน ผมเป็นคนที่เจออะไร ผมไม่เก็บไว้นะฮะ ถ้าท่านอยากจะ support ให้กำลังใจก็ผมมี ebook นะครับ ที่ขายที่แม่มาร์เก็ตสามารถซื้อแล้วก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ